นิ่งสงบในยามวิกฤตนั้นช่วยทีมงานสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เอาไว้ใช้กับการทำงานได้มากๆ โดยเฉพาะหัวหน้านะครับ เวลาที่เราอะอารมณ์ไม่ดีควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยนะครับ องคาพยพของเราอะมันจะเป๋ไปหมด แต่แม้ว่ามันจะวุ่นวายหรือว่าปั่นป่วนแค่ไหนเรื่องมันจะยากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราแสดงออกด้วยสีหน้านิ่งเนี่ยครับมีความสุขุมเนี่ยนะฮะขวัญและกำลังใจของทีมงานจะมาโดยทันทีหนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของผู้นำก็คือต้องรักษาขวัญและกำลังใจของทีมให้ได้ในยามวิกฤต เพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปเสมอนะครับการยึดติดกับกลยุทธ์เก่าๆเนี่ยอาจจะนำไปซึ่งความพ่ายแพ้ จงมองไปข้างหน้า เสมอและปรับตัว
Mission to the Moon. Continue with your mission.
รายงานสรุปครบทุกมิติ มั่นใจทุกงานเอกสาร ทุกขั้นตอนภายในระบบเดียว HumanSoft วางใจทุกงาน เอช อาร์ เอาเวลาไปพัฒนาธุรกิจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เรามาชวนคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า thirty-three Strategies of War นะฮะ Robert Greene นะครับ Robert Greene ก็เขียนหนังสือมาหลายเล่มนะครับ ดังเกือบทุกเล่มเลยนะ Laws of Power เราเคยรีวิวกันไปแล้ว วันนี้พูดเรื่อง พูดเรื่องสงคราม แต่ว่าถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันก็เป็น setting หนึ่งละกันของความขัดแย้งและการแข่งขัน นะครับ ซึ่งเรามองมันในรูปแบบของธุรกิจก็ได้ การเมืองก็ได้หรือความสัมพันธ์ก็ยังได้นะ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ หนังสือของ Robert Greene เนี่ยมีข้อถกเถียงเยอะเพราะว่าบางข้อที่มันสุ่มเสี่ยงกับเรื่องศีลธรรมเหลือเกิน เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าควรจะเอาไปทำหมดนะครับ ฟังไปนะฮะจะได้ เผื่อมีใครเข้ามาทำกับเราเราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นกลยุทธ์ประเภทหนึ่งนะครับกลยุทธ์ที่หนึ่งครับกลยุทธ์ของขั้วอำนาจ polarity strategy นะครับ declare war on your enemies เราเห็นชัดเวลา ผู้นำสักคนหนึ่งจะหมดอำนาจ โดยเฉพาะผู้นำเผด็จการมุกยอดฮิตเลยก็คือใช้คำว่าชาตินิยมนะปลุกความชาตินิยมขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีศัตรูที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ จะทำให้คนในองคาพยพของเราเนี่ยมีจุดโฟกัสมีพลังงาน แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการต่อสู้นะครับ ศัตรูทำให้คนเนี่ยมีแรงจูงใจ แล้วก็สามารถระดมพลหรือระดมความคิดของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขามองนาซีเยอรมันเป็นศัตรูที่ชัดเจน แล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อไม่ใช่อังกฤษอย่างเดียว แต่ว่าเป็นภัยคุกคามต่ออารยธรรม ของยุโรปนะฮะหรืออารยธรรมตะวันตก การประกาศสงครามอย่างชัดเจนเนี่ยทำให้เขาสามารถรวมชาติและปลุกขวัญกำลังใจของคนอังกฤษให้สู้สุดใจได้นะครับในทางธุรกิจนะครับกลยุทธ์นี้องค์กรก็ใช้เวลาเราต้องการเราต้องคือพูดง่ายๆคือกลยุทธ์นี้มันคือการทำให้เห็น ตัวคู่แข่งหรือคู่ต่อสู้อย่างชัดเจนนะฮะเราไปตามสมมติธุรกิจเราไปตาม track เลยเขาอยู่อันดับเท่าไหร่เราอยู่อันดับเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะได้เหมือนแบบมีแรงจะไล่หน่อยมีเป้าหมายหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราทำอะไรไปโดยไม่มีเป้าหมายนึกเหมือนคนนะฮะมันก็จะแบบสเปะสปะหลายประเทศนะรวมถึงผมว่าประเทศไทยด้วยเนี่ยก็เวลาเราเวลาเรามีศัตรูร่วมนะฮะมันก็จะแบบ คือมันก็จะแบบ รวมน้ำใจเป็นหนึ่งได้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเวลาไม่มีความขัดแย้งอะไรเราก็จะมักจะทะเลาะกันเองอะไรเงี้ยนะฮะ หลายประเทศก็เป็นอย่างนี้นะบางทีทะเลาะกันอยู่พอมี มีศัตรูร่วมกันก็ก็เลิกทะเลาะกันไปพักหนึ่งนะครับอันที่สองคือ do not fight the last war แปลว่าอะไรอย่ายึดติดกับรูปแบบของการต่อสู้ในอดีตที่เคยประสบความสำเร็จเพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปเสมอนะครับการยึดติดกับกลยุทธ์เก่าๆเนี่ยอาจจะนำไปซึ่งความพ่ายแพ้จงมองไปข้างหน้า เสมอและปรับตัวเขาพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงที่กองทัพฝรั่งเศสเนี่ยสร้างแนวป้องกันนะครับที่ชื่อว่า Maginot Line นะฮะโดยยึดติดกลยุทธ์สนามรบนะครับของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือการสร้างสนามเพลาะนะครับแต่ว่ากองทัพเยอรมันเนี่ยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะคือไม่ได้ใช้กลยุทธ์แบบตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วแต่ว่าใช้กลยุทธ์สงครามสายฟ้าแลบนะครับโจมตีผ่านป่าอาร์เดเนสนะครับซึ่งเป็นจุดที่ฝรั่งเศสนั้นคาดไม่ถึงเลยนะครับทำให้กลยุทธ์เดิมก็คือ Maginot Line เนี่ยไร้ประโยชน์ป้องกันอะไรไม่ได้เลยในทางธุรกิจเนี่ยนะครับวิธีการทำงานแบบเดิมนะฮะ ที่เคยได้รับการยอมรับว่ามัน work อาจจะเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ work แล้วซึ่งอันนี้เราเห็นชัดมากในในในทุกวันนี้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับเขาใช้คำว่า the counter attack strategy นะครับ In the midst of chaos do not lose your nerve นะฮะท่ามกลางความปั่นป่วนอย่าสูญเสียการควบคุมตัวเองนะครับ เขาบอกว่าในสงครามเนี่ยนะครับเรามักเผชิญกับสถานการณ์ที่วุ่นวายความกดดันหรือความสับสนนะครับสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องรักษาความสงบและคุมอารมณ์ไว้ให้ได้การตอบสนองอย่างมีสติเท่านั้นที่จะทำให้คุณเห็นโอกาสและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตามบันทึกในประวัตินี้เขาบอกว่าจูเลียสซีซ่าเนี่ยมักรักษาความเยือกเย็นได้เสมอแม้ในยามที่สงครามกำลังอยู่ในจุดที่วิกฤตสุดๆความสงบของเขานั้นส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของทหาร และทำให้เขาตัดสินใจทางยุทธวิธีได้อย่างเฉียบขาดภาวะผู้นำที่นิ่งสงบในยามวิกฤตนั้นช่วยทีมงานสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เอาไว้ใช้กับ การทำงานได้มากๆโดยเฉพาะหัวหน้านะครับอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มากผมต้องแบบ ต้องพยายามเตือนตัวเองเรื่องนี้บ่อยๆว่าเวลาที่เราอะ เครียดตื่นตระหนกอารมณ์ไม่ดีควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยนะครับ องคาพยพของเราอะมันจะเป๋ไปหมด แต่แม้ว่ามันจะวุ่นวายหรือว่าปั่นป่วนแค่ไหนเรื่องมันจะยากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราทำ แสดงออกด้วยสีหน้านิ่งเนี่ยครับมีความสุขุมเนี่ยนะฮะขวัญและกำลังใจของทีมงานจะมาโดยทันทีอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของผู้นำก็คือต้องรักษาขวัญและกำลังใจของทีมให้ได้ในยามวิกฤต ซึ่งก็ต้องทำโดยวิธีแบบนี้นะฮะต้องนิ่งเข้าไว้ สี่คือ the equilibrium strategy นะครับ create a sense of urgency and desperation ถ้าสถานการณ์มันยังดูไม่มีอะไรมันดูเฉยๆนะครับคนมันก็จะไม่อยากจะสู้กับอะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ create sense of urgency เนาะหรือความรู้สึกสิ้นหวัง บางอย่างสิ้นหวังในที่นี้คือไม่ไม่ใช่สิ้นหวังว่าจะไม่ทำอะไร แต่มีความแบบโอ้โหมันดูยากลำบากอะเพื่อ ผู้คนจะได้ขยับตัวว่างั้นเถอะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยไม่ได้ปิดบังความรุนแรงของสถานการณ์นะครับแต่กลับเน้นย้ำภัยคุกคามที่อังกฤษกำลังเผชิญหน้าอยู่เสมอเหมือนอย่างที่เขาพูดในสุนทรพจน์ใน The Darkest Hour เนี่ยดีมากนะครับปลุกจิตวิญญาณของการต่อสู้ของประชาชนลุกขึ้นมาป้องกันประเทศบางอันอาจจะ อาจจะฟังดูแล้วแบบโอ้โหแบบมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะ คือเขาก็ทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาปกป้องกันประเทศ นี่ครับในองค์กรก็เหมือนกันนะครับ เวลาเรากำลังเผชิญความท้าทายเนี่ยผู้นำเนี่ยต้อง เข้าใจว่าจะสร้างจุดสมดุลระหว่าง urgency urgent ขนาดไหนในขณะเดียวกัน ให้เขาเห็นภาพได้ขนาดไหนว่ามันต้องทำยังไงถึงจะรอดประมาณนี้ข้อต่อมานะครับ avoid the grinding battle นะครับหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่ใช้ทรัพยากรโดยไม่จำเป็นแล้วก็หาวิธีการโจมตีจุดอ่อนของศัตรูนะครับโดยใช้กลยุทธ์อะไรก็ได้ที่ทำให้ศัตรูนั้นต้องใช้กำลังมหาศาลเพื่อรับมือแต่เราใช้กำลังน้อยก็คือพูดง่ายๆคือ การไปชนแบบ หนึ่งต่อหนึ่งอะนะฮะแบบไปปุ๊บทหารทหารเราตายสิบทหารเขาตายสิบอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเจงกิสข่านเนี่ยนะฮะในประวัติศาสตร์เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเมืองที่มีกำแพงสูงนะครับด้วยการปิดล้อมหรือว่าใช้กลยุทธ์หลอกล่อให้ศัตรูออกมาจากที่นั่นนะครับเพราะว่าไปล้อมจะไปปีนกำแพงเนี่ยนะฮะปีนบุกเข้าไปดื้อๆเนี่ยมันเสียทหารเยอะนะครับต้องมีวิธีอื่นในทางธุรกิจเนี่ยบริษัทเองก็อาจจะหลีกเลี่ยงยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นบริษัทเล็กหน่อยเนี่ยนะครับ หรือขนาดกลางเนี่ยเราต้องสู้กับเจ้าใหญ่เนี่ยนะฮะไปสู้ราคาเขาก็เสร็จแน่ตายแน่คือ price war เนี่ยมันเจ็บทั้งคู่แต่เราเจ็บกว่าเพราะเราเล็กกว่านะครับวิธีการก็คืออาจจะต้องหันไปเล่นสงครามแบบกองโจร guerrilla marketing นะฮะหรือว่าไปสร้างตลาดหรือกลุ่มผู้ใช้ ที่ คู่แข่งของเราเลียนแบบได้ยากเช่น แทนที่ต้องทำให้คนหนึ่งล้านคนพึงพอใจแล้วมาซื้อของเราเนี่ยเราลองเริ่มทำทำทำให้คนสัก สองหมื่น คนพึงพอใจมากสุดๆแล้วสวิชมาจากแบรนด์ใหญ่ได้ไหมอ่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อหกนะครับ target the vulnerable core นะฮะคือแทนแทนที่จะโจมตีแนวป้องกันนะครับที่ภายนอกแข็งแกร่งเนี่ยนะครับให้โฟกัสการโจมตีเนี่ยไปที่จุดเปราะบางที่สุดของศัตรูไม่ว่าจะเป็นแหล่งทรัพยากรขวัญกำลังใจหรือแม้กระทั่งตัวผู้นำเองในสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนายพลเชอร์แมนใช้กลยุทธ์ March to the Sea นะครับโจมตีหัวใจทางเศรษฐกิจของฝ่ายใต้นั่นก็คือพื้นที่เกษตรกรรมนะฮะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆแทนที่จะไปโจมตีทัพหน้าโดยตรงพอโจมตีแบบนั้นปุ๊บเนี่ยทำให้ฝ่ายใต้เสียขวัญแล้วก็ทรัพยากรจำนวนมากในทางอื่นก็คล้ายๆกันก็คือถ้าสู้ตรงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าแต่อันนี้ถ้าถ้าจะทำคือต้องทำอย่างมีจริยธรรมถูกต้องตามจริยธรรมและหลักกฎหมายนะคือถ้าสู้ตรงๆแล้วรู้สึกว่าตรงนี้สู้ไม่ไหวเนี่ยให้ลองไปเล่นเอฟเฟกต์คู่ต่อสู้เราเยอะ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่แบบไม่ใช่ทับหน้าที่เขาแข็งแกร่งอันที่เจ็ดนะครับ the reverse strategy นะครับ use the enemy resistance against them นะครับเขาบอกว่าเวลาศัตรูตอบโต้เนี่ยจงใช้การตอบโต้นั้นให้เป็นประโยชน์กับคุณเอง สร้างสถานการณ์ที่การกระทำของศัตรูนั้นจะส่งผลเสียต่อพวกเขาเองอาจจะงงนิดนึงนะฮะ อย่างนี้ฮะยกตัวอย่างบอกว่าในกีฬายูโดนะครับนักกีฬาเนี่ยใช้แรงผลักของคู่ต่อสู้มาเป็นแรงส่งให้คู่ต่อสู้เสียหลักและล้มลงเอง หรือในสงครามยุคกลางนะครับกองทัพที่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ย อาจแกล้งถอยทัพเพื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาในพื้นที่ที่เตรียมกับดักไว้เช่นซอกเขา แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือในการเจรจาต่อรองนะครับการแสดงจุดยืนที่ดูเหมือนไม่ประนีประนอมอาจกระตุ้นให้คู่กรณีเผยจุดอ่อนที่แท้จริงออกมานะครับ อ่านข้อนี้แล้วนึกถึงโดนัลด์ทรัมป์ไหมนะฮะวิธีการอันหนึ่งนะที่โดนัลด์ทรัมป์เขาก็ใช้นะฮะ ไม่รู้อ่านจากหนังสือเล่มนี้เปล่านะไม่หรอกคงไม่ได้อ่านหรอกนะฮะข้อที่แปดนะครับ attack the weakest link first โอ้อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะก็คือว่าใน ในกองทัพของคู่แข่งนะครับในกองทัพของศัตรูเนี่ยมันจะมีจุดที่อ่อนที่สุดเขาบอกว่า กองทัพใดกองทัพหนึ่งเนี่ยมันจะแข็งแรงที่สุดได้เท่ากับจุดที่อ่อนที่สุดเพราะโจมตีตรงนั้นปุ๊บตรงนั้นแตกปุ๊บก็คือเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าเสียเวลาและทรัพยากรไปกับการโจมตีศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด จงระบุจุดอ่อนหรือเป้าหมายที่ง่ายที่สุดก่อนแล้วค่อยๆสร้างความได้เปรียบไปนะครับสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชทำสงครามกองทัพเปอร์เซียเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีกองทัพเปอร์เซียโดยตรงนะครับแต่เลือกจะโจมตีเมืองหรือว่าพันธมิตรที่อ่อนแอของเปอร์เซียนะครับเพื่อตัดเส้นทางเสบียงแล้วก็สร้างความแตกแยกในราชอาณาจักรซะก่อนนะครับ ในการตลาดเนี่ยนะครับ การเจาะตลาดกลุ่ม niche หรือลูกค้ากลุ่มเล็กๆที่รายใหญ่มองข้ามเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างฐานลูกค้าจากตรงนั้น เก้า ครับ The Annihilation Strategy นะครับ Crush the enemy utterly นะครับเขาบอกว่าเมื่อได้เปรียบแล้วเนี่ยต้องโจมตีศัตรูให้เด็ดขาดและไม่ให้โอกาสฟื้นตัวการโจมตีไม่เต็มที่จะทำให้ศัตรูนั้นแข็งแกร่งขึ้นภายหลังในสงครามพิวนิกครั้งที่สามเนี่ยโรมันทำลายเมืองคาร์เทจจนสิ้นซากนะครับไม่เหลือแม้แต่โอกาสที่จะฟื้นฟูอำนาจได้อีกในการแข่งขันในตลาดเราเห็นบ่อยนะฮะ บางบริษัทเนี่ยพอเปิดตัวขึ้นมา Product มันดีทุกอย่างดีประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาใช้โมเมนตัมนั้นนะในการขยายตลาดไปเก็บคู่แข่งหมดเลยนะฮะไม่ให้คู่แข่งได้มีโอกาสขึ้นมาชิงส่วนแบ่งการตลาดได้อีกนะครับข้อที่สิบนะครับกลยุทธ์ในการเสียสละหรือว่า the sacrifice strategy นะครับ give up something to gain something more นะฮะยอมเสียบางอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะครับ บางครั้งการยอมสูญเสียบางสิ่งในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรตำแหน่งหรือแม้แต่ความภาคภูมิใจเนี่ยอาจจะนำไปซึ่ง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต แม่ทัพอาจจะยอมเสียทหารจำนวนหนึ่งเพื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาในกับดักที่วางแผนไว้ในธุรกิจการยอมลดกำไรในระยะสั้นเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาดหรือว่าการลงทุนอย่างมากสมมติ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยนะครับหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยังไม่เห็นผลทันทีเนี่ยจะสามารถสร้าง ความได้เปรียบในระยะยาวได้ เราจะเห็นว่า กลยุทธ์พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ในสงครามมันจะฟังดูค่อนข้างโหด แต่ว่าพอมาใช้ในธุรกิจเออมันก็ฟังดูเป็นอะไรที่แบบ เราก็อาจจะทำอยู่แล้วมันลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เพื่อ สร้างความได้เปรียบระยะยาวเป็นต้นนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ the surprise strategy นะครับ strike where they least expected it นะฮะอ่าโจมตีแบบคาดไม่ถึงนะครับ ในเวลาสถานที่อะไรก็ได้ที่ศัตรูคาดไม่ถึง จะทำให้ศัตรูเสียขวัญแล้วก็ ไม่สามารถเตรียมรับมือได้ทันท่วงทีนะครับการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีในดีเดย์เนี่ยก็เป็นการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตรที่วางแผนอย่างลับๆนะครับแล้วก็หลอกล่อฝั่งเยอรมันว่าเดี๋ยวจะไปโจมตีที่อื่น ทำให้เยอรมันไม่ตั้งตัวนะครับแล้วก็โจมตีที่นอร์มังดีเนี่ยสำเร็จนะครับในการเจรจาธุรกิจก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะเก็บไพ่บางอย่างไว้นะฮะแล้วก็เปิดเผยข้อมูลสำคัญในช่วงท้ายของการเจรจาก็อาจจะพลิกสถานการณ์ได้เลยทีเดียวนะครับต่อไปครับ the deception strategy นะครับ create a complex web of lie นะฮะสร้างการหลอกลวงที่ซับซ้อนนะครับอันนี้ก็ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> นะครับเป็นการใช้กลลวงที่ซับซ้อนแล้วก็มีชั้นเยอะมากนะครับจนศัตรูสับสนไปหมดนะครับจุดประสงค์คือต้องการทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถแยกแยะความจริงออกจากเรื่องเท็จได้ เราจะเห็นว่าในสงครามที่เกิดขึ้นจริงๆในการปะทะที่เกิดขึ้นจริงๆนั้น ข่าวปลอมทำหน้าที่นี้เลยนะฮะข่าวปลอมทำหน้าที่นี้ทำให้ เอ๊ะสรุปเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงกันแน่นะครับพอพอศัตรูเริ่มเอ๊ะปุ๊บเนี่ยนะฮะแสดงว่าเรื่องนี้ได้ผลนะครับก็เราก็เห็นนะแทบทุกความขัดแย้งมีเรื่องนี้หมดนะครับเขาบอกว่าการหลอกลวงต้องน่าเชื่อถือและมีรายละเอียดเพียงพอเหตุการณ์ยกพลขึ้นบกนะครับที่สงครามโลกครั้งที่สองนะที่ใช้รถถังปลอมทหารปลอมอะไรปลอมทั้งหลายอะนะฮะเพื่อหลอกอีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นคนดูถ่ายภาพถ่ายก็งงไปหมดนะฮะกลยุทธ์ที่ สิบสาม undermine the enemy's internal structure นะครับสนิมนั้นเกิดจากเนื้อในตนนะฮะก็คือบางทีเนี่ยการสู้รบมันไม่ได้ต้องรบเสมอไปมันเป็นการบ่อนทำลายจากภายในการบ่อนทำลายจากภายในที่คนชอบทำก็คือสร้างความแตกแยกจากภายในสร้างความไม่ไว้วางใจกันเองระหว่างแม่ทัพเผยข้อมูลที่บิดเบือนนะฮะทำให้ศัตรูอ่อนแอและล่มสลายจากภายในนะครับ ในสงครามเราก็จะเห็นวิธีการความพยายามในการทำแบบนี้อยู่ เนืองๆนะครับอย่างสงครามเย็นนะฮะทั้งทั้งจริงๆทั้งสองฝั่งคือทั้งสหรัฐและสหภาพโซเวียตเนี่ยใช้กลยุทธ์การบ่อนทำลายผ่าน propaganda คือโฆษณาชวนเชื่อนะครับ สนับสนุนกลุ่มกบฏแทรกซึมสายลับเข้ามาในองค์กรอะไรแบบนี้สร้างความไม่ไว้วางใจกันระหว่างหน่วยงานต่างๆหน่วยข่าวกรองหรือว่ากองทัพนะฮะหรือว่าแพร่ข่าวลือเชิงลบเกี่ยวกับผู้นำนะครับอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก็ได้นะฮะก็จะเป็นเทคโนโลยี tactics ที่เขาใช้กันกลยุทธ์ที่ สิบสี่ นะครับ the defensive strategy นะครับ refuse to fight unnecessary battle นะฮะอะไรไม่จำเป็นอย่าไปรบเขาบอกว่าไม่ใช่ทุกการโจมตีควรจะไปตอบโต้ บางอย่างเราต้องถอยอย่างมีกลยุทธ์ ปฏิเสธเข้าร่วมการต่อสู้ในการรบที่ไม่คุ้มค่า เป็นการรักษากำลังและทรัพยากรไว้สำหรับสงครามที่สำคัญกว่า จอร์จวอชิงตันเนี่ยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองทัพอังกฤษที่เหนือกว่าในช่วงต้นสงครามปฏิวัติอเมริกานะ โดยใช้วิธีการรบแบบกองโจรแล้วก็ถอยทัพเพื่อรักษากำลังพลไว้นะครับ ในวงการการเมืองนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าบางทีเนี่ยเขาดูแล้วเขาไม่สู้ไม่ไหวเนี่ยบางคนเงียบก่อน บางครั้งในวงการธุรกิจเนี่ยสู้ไม่ไหวบางคนยอมแพ้เลยนะ เพื่อเก็บทรัพยากรมา เดี๋ยวจะกลับมาสู้อีกทีหนึ่งนะครับถ้ารู้ว่าสู้ครั้งนี้ไปเนี่ยโอกาสแพ้สูงแล้วต้องเสียทรัพยากรด้วยไม่สู้ดีกว่า ปล่อยให้คู่แข่งชนะไปก่อนก็ได้ สิบห้า ครับ the exhaustion strategy นะครับ wear the enemy down before attacking ทำให้ศัตรูนั้นอ่อนเพลียก่อนที่จะโจมตี ใช้กลยุทธ์อะไรก็ได้ที่ทำให้ศัตรูนั้นต้องใช้ทรัพยากรกำลังพลและขวัญกำลังใจไปในการต่อสู้ที่ไม่ก่อให้เกิดผล จนพวกเขาอ่อนแอพอที่จะโจมตีได้อย่างเด็ดขาด บางทีเขาใช้วิธีการนี้นะปิดล้อมในสงครามนะปิดล้อมนะฮะไม่ไม่โจมตีแต่ปิดล้อมเฉยๆนะครับปิดล้อมเพื่อให้คนหิว คนเหนื่อย นะครับซึ่งศัตรูพอถูกปิดล้อมเนี่ยก็ก็ต้อง ต้องรักษาเสบียงต้อง ใช้งบประมาณในการป้องกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับถ้าในวงธุรกิจเนี่ย โอ้อันนี้เป็นวิธีที่ ไม่ค่อยดีมากๆแต่ว่าก็มีคนใช้ก็คือ ถ้ามันมีผู้เล่นเยอะใช่ไหมรายใหญ่เข้ามาเนี่ยวิธีการก็คือเขา ตัดราคาต่อเนื่องเลยนะครับตัดราคาจนตัวรายใหญ่ก็ขาดทุนแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือรายเล็กรายน้อยเนี่ย สู้ไม่ไหวเพราะเงินหมดก่อนพอทันทีที่รายเล็กรายน้อยออกไปปุ๊บรายใหญ่ก็ขึ้นราคาเราก็เห็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่วิธีนี้นะฮะกลยุทธ์ที่สิบหกนะครับ the strength strategy นะครับ use the enemy strength against them นะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยพึ่งพาจุดแข็งบางอย่างมากเกินไป จุดแข็งนั้นอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนได้นะครับจงหาวิธีพลิกสถานการณ์และใช้จุดแข็งนั้นเพื่อให้มันย้อนกลับมาที่ตัวศัตรูเองทัพมองโกเนี่ยมักจะล่ออัศวินยุโรปนะครับที่พึ่งพาการโจมตีด้วยม้าเร็วและเกราะหนักให้เข้ามาในพื้นที่ที่จำกัดหน่อยเล็กหน่อยนะครับแล้วก็เป็นโคลนนะครับพอเป็นโคลนปั๊บนะฮะม้าเคลื่อนที่ไม่ได้ละนะครับอัศวินติดกับต่อสู้เรื่องอื่นก็ก็ลักษณะคล้ายๆกันก็คือล่อ ให้คู่ต่อสู้ของเรา เข้ามาในพื้นที่ที่เขาไม่ถนัดหรือเขาไม่สามารถออกอาวุธของเขาได้ในพื้นที่นั้น สิบเจ็ด ครับ delusion strategy นะครับ create delusion of strength and fear นะฮะสร้างภาพลวงตาความแข็งแกร่งนะครับ ต้องบอกว่าในสงครามเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างที่เราเห็นจะเป็นความจริงนะครับมันมีคนสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ศัตรูเชื่อว่าเราแข็งแกร่งกว่าที่เราเป็นจริงหรือตรงข้ามก็ได้ว่าอ่อนแอตรงนี้กว่าที่เป็นจริงหลอกให้เข้ามาโจมตีตรงนี้ก็ได้นะครับเช่นกองทัพขนาดเล็กก็จะจัดกระบวนทัพให้ดูกระจัดกระจายมีขนาดใหญ่กว่าความเป็นจริงนะครับใช้ของปลอมก็มีนะ หรือใช้เสียงกลองหรือแตรที่ดังกระหึ่ม สิบแปด นะครับ the isolation strategy นะครับแยกศัตรูออกจากกันและโจมตีนะครับ isolate and conquer divide and conquer นะฮะ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มของศัตรูนะครับลองดูซิว่าแยกได้ไหม ถ้าแยกได้เนี่ยนะครับพวกเขาจะมีพลังน้อยลงทันที และจะโจมตีได้มากขึ้นนะครับโรมันเองใช้กลยุทธ์ divide and conquer เนี่ยนะครับใช้เลยนะฮะโดยการสร้างสนธิสัญญาและพันธมิตรกับชนเผ่าต่างๆ เพื่อไม่ให้พวกเขานั้นรวมตัวกันเพื่อทั้งหมดเป็นก้อนหนึ่งเพื่อต่อต้านโรมันได้ นะครับ divide and conquer ใช้ในองค์กรก็มีเยอะนะฮะแต่ก็ ต้องใช้ดีๆ ส่วนใหญ่บางที อาจจะไม่ได้ได้ผลอย่างที่เราคิดเสมอไปก็ได้ สิบเก้า นะฮะกลยุทธ์แห่งการยั่วยุนะครับ the provocation strategy lure the enemy into a trap นะฮะอย่ารอให้ศัตรูนั้นเข้ามาหาคุณนะครับจงยั่วยุและกระตุ้นให้ศัตรูทำในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยจุดอ่อนการโจมตีผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับตัวอย่างเช่นซุนวูเขียนไว้ว่าเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้จงหลอกเขาคิดว่าเราอยู่ไกลนะครับการแสดงความอ่อนแอเพื่อล่อให้ศัตรูประมาทและเข้ามาในพื้นที่ที่คุณเตรียมไว้ในการ killing field อย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมฮะนี่นั่นก็เป็นวิธีของ strategy นี้ในทางปกติเนี่ยมันก็จะมีแบบ อายกตัวอย่างเวลาเขาไปสัมภาษณ์ใครสักคนนึงเขาตุ้นคนนั้นเขาโมโหนะอันนั้นก็มันก็จะทำให้เขา ให้สัมภาษณ์ออกมาไม่ดีหรือว่าเปิดเผยจุดอ่อนออกมาอะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับในกลยุทธ์ปกติ ยี่สิบ นะฮะ the confusion strategy นะครับ create fog and panic นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถแยกแยะเรื่องจริงออกจากเรื่องเท็จได้ ทำให้ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจน หรือทำให้พวกเขานั้นหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ความสับสนจะนำไปสู่ความแตกแยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของ ไอ โอ เลยนะ ปล่อยข่าวลือจำนวนมากที่ขัดแย้งกัน หรือปลอมแปลงเอกสารสำคัญ เพื่อสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับเอกสารจริง นะฮะและสร้างความไม่ไว้วางใจกันในกองทัพของศัตรูนะครับกลยุทธ์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ the terrorist strategy นะครับ hit them where it hurts นะฮะไม่ได้หมายความว่าจะใช้ความรุนแรงทางกายภาพเท่านั้น แต่นี่คือการสร้างความหวาดกลัว ความไม่มั่นคง และความสิ้นหวังในหมู่ศัตรูทำลายขวัญและกำลังใจทำลาย spirit นะครับพวกเขาจะไม่มีแรงสู้ต่อ นะฮะอันนี้เราก็จะเห็นว่าบางทีทำไมเนี่ยในการรบเนี่ยเขาถึงมีความพยายามในการทำร้ายสิ่งที่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของฝั่งตรงข้าม นะฮะอันนี้จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยรู้สึกไร้อำนาจและหมดหวัง นะครับยี่สิบสอง ครับ the manipulation strategy นะครับ control them through their desire นะครับเข้าใจความปรารถนาความทะเยอทะยาน หรือความกลัวของศัตรูและใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการบงการให้พวกเขาทำในสิ่งที่คุณต้องการโดยพวกเขานั้นไม่รู้ตัวนะครับม้าเมืองทรอยอย่างเงี้ยนะฮะของนึกว่าเป็นของบรรณาการนะครับในโลกจริงเนี่ยก็คือการเสนอตำแหน่งหรือผลประโยชน์ที่เย้ายวนใจให้บุคคลสำคัญในฝั่งตรงข้ามเพื่อให้เปลี่ยนข้างหรือการใช้ข้อมูลอะไรบางอย่างมาข่มขู่ในทางการเมือง ในการให้คำมั่นสัญญาที่ตอบสนองคนบางกลุ่มเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนนะครับยี่สิบสามครับ the unseen strategy นะครับ appear where the least expected it นะครับ ทำตัวให้เป็นที่รู้จักน้อยที่สุดนะครับหรือปรากฏตัวในรูปแบบที่ศัตรูไม่สามารถระบุได้ชัดเจน เพื่อสร้างความสับสนและทำให้รับมือยากขึ้นนะครับอันเนี้ยเวลาใช้หน่วยรบพิเศษที่ปฏิบัติการหลังแนวรับของศัตรูแล้วเนี่ยนะครับ unseen strategy นะครับหรือว่าใช้พลเรือนแทรกซึมนะครับในออนไลน์ก็คือ ไอ โอ นั่นแหละนะฮะ ไอ โอ ไอ้พวกไอ้พวกที่เป็นแบบ faceless อะไม่มีหน้านะฮะเป็นบอทเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ยี่สิบสี่ The Speed Strategy นะครับ outpace the enemy นะครับความเร็วเป็นปัจจัยสำคัญในการทำสงครามนะครับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วการตัดสินใจที่ฉับไวและการตอบสนองทันท่วงทีจะทำให้คุณนั้นก้าวหน้าศัตรูอยู่เสมอนะครับ สงครามสายฟ้าแลบของเยอรมันนะที่ใช้รถถังและเครื่องบินในการโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อทะลุแนวป้องกันของศัตรูนะครับเราก็จะเห็นว่าในสงครามยุคปัจจุบันนี้ก็มีการใช้วิธีนี้อยู่เหมือนกันอเมริกาชอบใช้วิธีนี้เพราะว่าเขามียุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้าศัตรูตามไม่ทันนั่นเองนะครับอันนี้คือใช้ความเร็วให้ได้เปรียบอันนี้บริษัทเล็กอ่ะก็จะสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้เพราะว่าบริษัทเล็กเนี่ยสู้กับบริษัทใหญ่ในทางอื่นมันลำบากแต่ว่าความเร็วเนี่ยพอสู้ไหวนะครับยี่สิบหกนะครับ retreat strategy นะครับ retreat retreat to advance นะฮะ การถอยทัพไม่ได้แปลว่าพ่ายแพ้เสมอไปบางครั้งเนี่ยการถอยทัพคือการถอยในเชิงกลยุทธ์นะครับจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่มันไม่คุ้มค่านะครับเพื่อปรับกระบวนทัพเพื่อเติมเสบียงหรือเพื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาในกับดักมาซาคาเงะเนี่ยเป็นแม่ทัพญี่ปุ่นที่ใช้กลยุทธ์ถอยทัพเพื่อหลอกศัตรูเข้ามาในพื้นที่แคบๆแล้วก็เตรียมทหารไว้ซุ่มโจมตีเช่นในซอกเขาเป็นต้นนะครับการเจรจาเนี่ยการถอนตัวชั่วคราวเมื่อเรารู้สึกเพลี่ยงพล้ำและยังสรุปไม่ได้นะครับก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ใหม่และยื่นข้อเสนอที่ดีขึ้นนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ the madness strategy นะครับ act irrationally นะครับเฮ้ยอันนี้เป็น <laughs> strategy ของทรัมป์หรือเปล่านะฮะการกระทำที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะครับหรือบ้าคลั่งนั้นเดาไม่ได้อะนะจะทำให้ศัตรูสับสนนะครับไม่สามารถทำความเข้าใจแรงจูงใจของคุณได้ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไม A ถึงเป็น B อะไรเงี้ยนะครับวางแผนรับมือยากสุดๆนี่ครับอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยบางครั้งก็นำทัพเข้าโจมตีสถานการณ์ที่ดูเห็นอยู่แล้วว่าเสียเปรียบอย่างมากเพื่อสร้างความประหลาดใจแล้วก็ทำลายขวัญของศัตรู นะครับบางครั้งในธุรกิจเนี่ยถ้าคู่แข่งแบบไล่จี้กันมากๆเนี่ยนะครับการตัดสินใจแบบนี้ก็อาจทำเป็นจะต้องทำบ้างเหมือนกันนะครับยี่สิบแปดนะครับกลยุทธ์แห่งการบีบบังคับนะครับ force them to choose between two evils ถ้าบังคับให้ศัตรูต้องเลือกระหว่างสองทางที่แย่ทั้งคู่นะฮะ คือสร้างสถานการณ์ที่ศัตรูต้องเลือกระหว่างสองทางที่แย่ไม่แพ้กันทำให้เขาต้องเสียเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็ตามนะครับ การปิดล้อมเมืองดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำตามกลยุทธ์นี้นะครับปิดล้อมเมืองจนคนเริ่มไม่มีอาหารนะฮะบีบให้ศัตรูต้องยอมจำนนหรืออดตาย ในการเจรจาก็จะมีการเสนอทางเลือกที่มันแย่ทั้งคู่นะฮะ เพื่อให้คู่กรณีต้องยอมรับเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับยี่สิบเก้านะฮะ the self sacrifice strategy นะครับ destroy a part of yourself to attack the enemy ทำลายบางส่วนของตัวเองเพื่อโจมตีศัตรูนะครับ บางครั้งการยอมเสียบางส่วนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงทรัพย์สินหรือแม้แต่คนใกล้ชิดเพื่อนำมาซึ่งข้อมูลอาจจะทำลายศัตรูได้อย่างเด็ดขาดนะครับยกตัวอย่างเช่นการยอมให้ศัตรูเข้ามายึดพื้นที่บางส่วนของเมืองเพื่อล่อเข้ามาให้ติดกับหรือการปล่อยข่าวลือเชิงลบเกี่ยวกับตัวเองเพื่อ เบี่ยงเบนความสนใจจากแผนการที่แท้จริงนะครับสามสิบครับ The Fame Strategy นะครับ Build a reputation of terror เป็นการสร้างชื่อเสียงที่น่าเกรงขามและน่าหวั่นกลัวให้กับตัวเองหรือว่ากองทัพของตัวเองนะครับเพื่อให้ศัตรูนั้นยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้นะครับหรือทำให้พวกเขาลังเลสุดๆที่จะต้องเผชิญหน้ากับคุณนะครับเจงกิสข่านเนี่ยนะครับตามบันทึกบอกว่าจงใจให้ข่าวลือเกี่ยวกับความโหดร้ายของกองทัพมองโกให้แพร่กระจายนะครับเพื่อให้เมืองต่างๆยอมจำนนโดยไม่ต้องสู้นะฮะในการแข่งขันเนี่ยการ สร้างชื่อเสียงว่าเป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้และเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งก็ทำให้คู่แข่งนั้นเกรงขามได้ทีเดียวบางทีไม่ต้องสู้นะฮะสบายลดภาระการสูญเสียไปได้นะครับสามสิบเอ็ด The control strategy นะครับ control the flow of information โอ้โหใช่เลยนะฮะใช่เลยจริงๆนะครับความขัดแย้งทุกอย่างเนี่ยข้อมูลคืออำนาจนะฮะ ข้อมูลคืออำนาจใครก็ตามที่ control the flow of information ได้นะฮะ จะได้เปรียบจงควบคุมสิ่งที่ศัตรูรู้เห็นและเชื่อนะฮะปิดกั้นข้อมูลให้ข้อมูลเท็จอะไรพวกนี้ทำให้ศัตรูผิดพลาดนะครับยกตัวอย่างเช่นในช่วงสงครามในช่วงความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีการปล่อยข่าวลวงข่าวหลอกอะไรหลอกศัตรูนะครับจริงๆต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยมันอาจจะพูดผ่านอัลกอริทึมก็ได้นะว่า ใครก็ตามที่ control social media algorithm ได้จะ control วิธีที่โลกนี้คิดได้ สามสิบสองนะครับ the punishment strategy นะครับ punish them severely to create fear นะครับลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อสร้างความหวาดกลัวนะครับ เมื่อจับศัตรูได้หรือได้รับชัยชนะเนี่ยจงจงลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อให้คนกลัวและเป็นตัวอย่างสร้างความหวาดกลัวไม่ให้คนคิดต่อต้านอีกในอนาคตนะฮะเช่นการประหารชีวิตกบฏอย่างเปิดเผยหรือว่าทำลายโครงสร้างพื้นฐานของศัตรู อย่างเด็ดขาดราบคาบเพื่อไม่ให้โอกาสฟื้นตัวปรับมาใช้ได้นะครับกลยุทธ์ของ punishment ก็คือถ้าเกิดว่าใครทำผิดกฎที่แบบ เรื่องทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องต้องปฏิบัติให้รุนแรงเพื่อไม่ให้คนอื่นนั้น ทำเป็นเยี่ยงอย่าง สามสิบสาม กลยุทธ์สุดท้ายนะครับ know when to stop ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดนะครับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดบางทีการยื้อสงครามไปเรื่อยนั้นไม่มีประโยชน์นะครับการไล่ล่าศัตรูที่ไม่รู้จะไล่ทำไมแล้วเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันบางทีอาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและการสูญเสีย ที่ไม่จำเป็นกษัตริย์หลายองค์ในอดีตเนี่ยไม่ยอมหยุดในตอนชนะนะครับ ไม่ยอมหยุดในตอนชนะเลยต้องถูกบังคับให้หยุดในตอนแพ้ นะฮะการลงทุนในธุรกิจก็เหมือนกันบางทีเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราชนะอยู่นะฮะ ต้องหยุดนะเพราะว่าถ้าลุยต่อไปเนี่ยลงทุนอะไรต่อไปบางทีเราจะแพ้ได้นะครับ อ่ะนะฮะก็เป็นสามสิบสามแบบสั้นๆนะครับผมสามสิบสามข้อแบบสั้นๆท่านไหนฟังเราทาง YouTube อยู่นะฮะ มาคอมเมนต์กันหน่อยผมอยากแจกกันแดดใหม่ของศรีจันทร์โอ้โหกันแดดใหม่นี่ดีจริงๆนะฮะอยากให้เอาไปลองใช้กันนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพดีมาก High Performance นะครับ test ทั้ง in vitro in vivo นะครับกันน้ำกันเหงื่อได้แปดสิบนาทีสามารถล้างออกได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ทดสอบทั้งอย่างที่บอก in vitro in vivo คือในห้องแลบและในคนด้วยนะครับผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วก็จากสูแพทย์ด้วยนะฮะแล้วก็เราเป็น Coral Reef Safe ไปดำน้ำได้นะครับไปว่ายน้ำได้นะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมพาราเบนซิลิโคนนะครับ อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะเราไม่ใส่นะครับก็แจกให้สิบรางวัลมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณใช้กลยุทธ์อะไรอยู่บ้างหรือกลยุทธ์อะไรเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับฝากติด hashtag mission to the moon ให้เรานิดหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ HumanSoft วางใจทุกงาน เอช อาร์ เอาเวลาไปพัฒนาธุรกิจให้คุณวางแผนได้อย่างมั่นใจพร้อมพาธุรกิจเดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
นี่คือ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไปนะครับหนังสือเล่มนี้จะชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบและฟังความต้องการในใจอีกครั้งท่ามกลางโลกที่ดังกึกก้องด้วยความยุ่งเหยิงแต่นี่ไม่ใช่หนังสือธรรมะนะฮะเป็นหนังสือที่สะท้อนจากคนที่ยุ่งมากๆแต่ว่าอยากจะหาชีวิตที่สงบทำยังไงแล้วการเดินทางของผมเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างเนี่ยอยากให้ไปติดตามเล่มนี้นี่คือหนึ่งในหนังสือที่ผมชอบมากที่สุดตั้งแต่เขียนมาเลยนะครับ